สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคันธรรมะนามสกุลดาวประกายพฤกษ์ ชื่อเล่นชื่อน้องอรรถครับ วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่องเพื่อนซี้ในป่าใหญ่ครับ เพื่อนซี้ พี่หมีตัวใหญ่ที่สุดในป่า แต่ชื่นชอบสิ่งเล็กๆ เจ้าหนูหางกระรอกตัวเล็กที่สุดในป่า แต่ชื่นชอบสิ่งใหญ่ๆเพราะแบบนี้นี่เองเมื่อทั้งคู่ได้เจอกันครั้งแรก พี่หมีจึงคิดว่าเจ้าหนูหางกระรอกตัวเล็กๆดูน่ารักดีจัง ส่วนเจ้าหนูหางกระรอกก็คิดว่าพี่หมีตัวใหญ่ๆดูเท่มากเลย แล้วพวกเขาก็กลายเป็นเพื่อนซี้ที่สุดในป่ากันทันทีเลย ขณะที่ทั้งคู่กำลังเดินเล่นอยู่ในป่า เจ้าหนูหางกระรอกก็พูดขึ้นว่า ฟิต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 ได้กลิ่นหอมหวานมาจาก ได้กลิ่นหอมๆมาจากทางนู้นแน่ ส่วนพี่หมีก็พูดขึ้นว่า ฟิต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 กลิ่นหอมหวานน่าอร่อยจังเลยเด้อ กลิ่นหอมหอมดึงดูดเพื่อนซี้ทั้งสองให้เดินไปตามทางแคบๆที่ไม่คุ้นเคย ทันใดมาทันใดนั้นพวกเขาก็มองเห็นร้านขนมซึ่งสร้างจากอีกร้านหนึ่ง โอ้โห ไปเขียนไว้ว่าร้านเค้กกลางป่าล่ะ ฉันชอบเค้กมากเลย ทั้งสองส่ง ส่ง เสียงพร้อมกัน จากนั้นก็หันมามองหน้ากันแล้วหัวเราะ พวกเราชอบเค้กเหมือนกันเลยเนอะ ทั้งสองเดินเข้าไปในร้านเค้กกลางป่า ยินดีต้อนรับครับ คุณหมาบูลด็อกผู้ดูแลร้านทักทาย ในตู้โชว์มีเค้กอบเสร็จใหม่ๆ วางเรียงรายอยู่เต็มตู้ เมนูก็จะมีพายแอปเปิลอบทั้งลูก ชีสเค้กพี่วัว เค้กผลไม้นานาชนิด คัพเค้กสตรอเบอรี่กองโต ขนมมงบังน้ำผึ้ง ทาร์ตบลูเบอร์รี่หน้าเรือ เค้กขอนไม้ เค้กตอไม้ เอาที่ไหนดีนะ แล้วพวกเขาก็เลือกเค้กกัน พี่หมีสั่งขนมมาลงบองน้ำผึ้งที่ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำผึ้งของโปรด มีครีมคัสตาร์ด เกาลัดเชื่อม ผึ้งป้าทำจากน้ำผึ้ง ดอกไม้ทำจากไวท์ช็อกโกแลต ครีมเกาลัด เจ้าหนูของเราสั่งเค้กสามชั้นซึ่งใส่ผลไม้นานาชนิด เจ้าหนูเดินไปมาบนเค้กพลางกัดกินเชอร์รี่บ้าง แตงโมบ้าง จากนั้นก็ขุดเค้กเป็นอุโมงค์แล้วเริ่มกินจากข้างในก่อน จนเค้กค่อยๆแหว่งหายไปเรื่อยๆ อร่อยจังเลยเนอะ พี่หมีกับเจ้าหนูเหพี่หมีกับเจ้าหนูหางกระรอก กินเค้กจนหมดเกลี้ยง ในตอนนั้นเอง คุณหมาบูลด็อกก็เดินมาบอกว่า วันนี้เรามีของขวัญพิเศษมอบให้ลูกค้า ที่มากินเค้กร้านเราด้วยนะ ของขวัญพิเศษก็คือ ต้นกล้าดอกไม้นั่นเองจะต้องออกดอกน่ารักน่ารักน่าเลย พี่หมีพูดพี่หมีว่าแล้วก็เลือกกระถางใบเล็กที่สุด จะต้องออกดอกเจ๋งๆเจ๋งๆแน่เลยเจ้าหนูหางกระรอกว่าแล้วก็เลือกกระถางใบใหญ่ที่สุด หลังจากนั้นทั้งสองไม่รอช้ารีบปลูกดอกไม้บริเวณหน้าบ้านทันทีแปลงดอกไม้ของเจ้าหนูหางกระรอกเป็นแปลงใหญ่ๆแปลงดอกไม้ของพี่หมีเป็นแปลงเล็กๆแปลงดอกไม้ของเจ้าหนูหางกระรอกเป็นแปลงใหญ่ๆทุกวันเขาจะรดน้ำถอนหญ้าคอยดูแลต้นกล้าอย่างใจจดใจจ่อ ทันใดนั้น เจ้าหนูหางกระรอกก็มีดอกไม้สวยๆบานอยู่เต็ม โอ้โหแถวนี้มีแปลงดอกไม้ด้วยเหรอผีเสื้อหนอนกระหล่ำเล็กบินโฉบมาด้วยความยินดี นี่พวกเราทางนู้นเจ๋งกว่าอีกนะจุ้งดอกไม้บอกแล้วบินถลาไปทางแปลงดอกไม้ของพี่หมีแปลงดอกไม้ของพี่หมีมีป่ามีดอกไม้เยอะกว่าแปลงดอกไม้ของเจ้าหนูหางกระรอกดีจังเลยอ่ะแปลงดอกไม้ของพี่หมีเจ้าหนูหางกระรอกพูด ฉันว่าฉันชอบแปลงของพี่หมีมากกว่าล่ะแปลงใหญ่ดีจังเลยส่วนพี่หมีก็คิดว่าแปลงดอกไม้ของเจ้าหนูหางกระรอกใหญ่ใหญ่ดีจังเลย งั้นเรามาแลกกันไหมพี่หมีถามแต่เจ้าหนูหางกระรอกก็ตอบว่าไม่เอา ไม่เอาดีกว่าฉันจะลองดูแลแปลงดอกไม้ของฉันให้ดีที่สุดว่าแล้วเจ้าหนูหางกระรอกก็กลับไปที่แปลงดอกไม้ของตัวเองแม้ว่าจะเย็นค่ำแล้วเจ้าหนูหางกระรอกก็ยังคงเฝ้ารดน้ำ อย่างตั้งอกตั้งใจ ทันใดนั้น พี่หมีแปลงดอกไม้ของพี่หมีก็ออกผลใหญ่ๆโอ้โหน่ากินจังเจ้าแบดเจอร์บอก เรา เอาฟักทองลูกใหญ่ลูกที่ใหญ่ที่สุดไปให้ดอกไม้ ไปให้เจ้าหนูหางกระรอกดีกว่า ว่าแต่เจ้าหนูหางกระรอกเป็นยังไงบ้างนะ ปรากฏว่า แปลงดอกไม้ของเจ้าหนูหางกระรอกเหี่ยวเฉาไปหมดแล้ว ทัน เจ้าหนูหางกระรอกดูเศร้าสร้อยทันใดนั้นก็มีเสียงตึกตักตึกตักตึกตัก ตัวตุ่นโผล่ขึ้นมาจากใต้ดินว่าไงเจ้าหนูหางกระรอกเธอปลูกดอกไม้ได้เก่งสุดยอดเลยนะแปลงดอกไม้ของพี่มีต่างหากที่เก่งสุดยอดส่วนของฉันนะแห้งเหี่ยวไปหมดแล้วบนดินแห้งเหี่ยวก็จริงแต่ใต้ดินที่สุดยอดเลยนะจะบอกให้ ตัวตุ่นแย้ เจ้าหนูหางกระรอกฟังแล้วก็แปลกใจจึงรีบขุดดินลงไปดูแล้วก็พบว่าที่ใต้ดินน่ะมีมันหวานเต็มไปหมดสัตว์ทุกตัวต่างดีใจกันยกใหญ่หลังจากนั้นก็ช่วยกันขุดมันหวาน ขึ้นมาตอนนี้มีทั้งฟักทองจากแปลงของพี่หมีและมันหวานจากแปลงของเจ้าหนูของเราเต็มไปหมดมีมันหวานและฟักทองเยอะแยะ ขนาดนี้พวกเรากินกันเองไม่หมดหรอกที่อย่าง อะไรดี พี่หมีเอ่ยขึ้น รู้แล้วเราชวนเพื่อนเพื่อนมางานปาร์ตี้กันเถอะ เจ้าหนูหางกระรอกเสนอ ว่าแล้วทั้งสองก็ได้เขียนจดหมายทันทีเชิญทันทีเลย ปาร์ตี้ฉลองการเก็บเกี่ยวผลผลิตประจำฤดูใบไม้ร่วง พวกเราเตรียมของกินไว้รอทุกท่าน มีทั้งมันหวานจากแปลงของพี่หมี และมันหวานจากแปลงของเจ้าหนูหางมีทั้งมันหวานเผาหนึบหมับ ฟักทองย่างหอมหอมพุดดิ้งฟักทองหนึ่งดาบไอศครีมมันหวานชื่นไป ไอศครีมมันหวานชื่นใจจากพี่หมีกับเจ้าหนูหางกระรอก บรรดาผู้ได้รับเชิญต่างมาร่วมงานเลี้ยงของพี่หมีและเจ้าหนูหางกระรอก รสของมันหวานและฟักทองทำให้บรรดาสัตว์ทุกตัวรู้สึกเหมือนกันว่านี่แหละคือฤดูใบไม้ร่วงที่แท้จริงจบ ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมสนุกกันไหมครับ